สวัสดีค่ะครูแตงนะคะวันนี้นะคะครูแตงจะมานำเสนอสื่อเกี่ยวกับทักษะทางสังคมและการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะค่ะวันนี้เราจะนำสื่อเกี่ยวกับการซักผ้านะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูในเรื่องขั้นตอนของการซักผ้าแล้วก็วิธีการต่างๆแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรา จะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะที่เราจะซักผ้าในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะซักผ้าต้องมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีผงซักฟอกนะคะที่ซักล้างนะคะแล้วก็ มีน้ำนะคะเราเทไว้ในกระมังอันนี้ในตอนนี้คือจะนำเสนอในเรื่องของการซักผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็กระมังค่ะน้ำเปล่านะคะเป็นน้ำเปล่านะคะแล้วก็ราวตากผ้านะคะขนาดปานกลางแล้วแต่ใครสะดวกค่ะแล้วก็ผ้าที่เราจะเอามาซักนะคะเดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงการซักผ้ากันเลยนะคะ เรามาซักผ้ากันมาซักผ้ากันมี4ขั้นตอนอ้าว1ขยี้ขยี้2บีดบีด3สลัดสลัด4ตากตาก ขยี้ขยี้ บีดบีด สลัดสลัดแล้วก็เอาไปตากนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูขั้นตอนการซักผ้าเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอาผงซักฟอกเทลงไปที่กระมังที่เป็นน้ำเปล่านะคะ เสร็จแล้วก็ เขย่าให้เกิดฟองนะคะ หลังจากนั้นก็นำผ้าที่เราจะมาซักนะคะ จุ่ม แล้วก็ขยี้ขยี้ บีดบีดนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเปล่า1รอบ หนึ่งรอบจะยังไม่สะอาดนะคะเราต้อง นำไปอีกรอบที่2นะคะ บีดให้มันหมาดๆนะคะ ให้แห้งๆหมาดๆนะคะ เสร็จแล้ว สลัดสลัดนะคะสลัดสลัด แล้วก็เอาไปตากนะคะตากแดด ค่ะก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการซักผ้านะคะ วันนี้นะคะที่กลุ่มพวกเราได้มานำเสนอเกี่ยวกับการซักผ้าวิธีการซักผ้าต่างๆด้วยมือนะคะก็จะสอนในเรื่องทักษะการดำรงชีวิตของนักเรียนที่สามารถช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันได้นะคะสามารถ เรียนรู้ขั้นตอนการซักผ้านะคะผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนสามารถนำวิดีโอนี้ไปเรียนรู้แล้วก็ไปปฏิบัติตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ